ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกับเราจะทุก Pai Gub James บู วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทบทวนสมการเนาะการแก้สมการบวกลบคูณหารด้วยเนาะซึ่งสมการบวกลบคูณหารเนี่ยมันก็อยู่ในพวกสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนาะที่ผมสอนไปเมื่อ กี่วันที่แล้วไม่รู้นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อแรกนะครับ ข้อแรกผมให้โจทย์ว่า แปด บวก x เท่ากับ ยี่สิบห้า แปด บวก x เท่ากับ ยี่สิบห้า ทำยังไง เราก่อนอื่นนะครับผม เราต้องนำตัวเลขอยู่กับตัวเลข ตัวแปรอยู่กับตัวแปร จำได้กันไหมเอ่ย โอเคเนาะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยนะครับ ทำพร้อมกันแล้วมาดูว่า ใครจะทำถูก ใครจะทำถูกเหมือนผมมั่ง ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคเนาะ ก่อนอื่นทำยังไงก่อน ดึง x ลงมา ให้มันเป็น จะเขียนอย่างนี้ทำไมล่ะ <laughs> งงตัวเอง <laughs> เขียนซ้ำทำไม ดึง x ลงมานะครับ x เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อะไร แปด มันกำลังบวกกับ x จากบวก แปด ย้ายข้างกลายเป็นลบแปด ยี่สิบห้าลบแปดเท่ากับเท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยี่สิบห้าลบห้าเหลือ ยี่สิบ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด มันเหลือเศษสามใช่ไหม ยี่สิบห้าลบห้าเหลือ ยี่สิบ ยี่สิบลบสาม ยี่สิบลบสามเหลือ สิบเจ็ด ตอบว่า x เท่ากับ สิบเจ็ด อ้าว ได้คำตอบนี้ ถ้าเรายังไม่ชัวร์นะครับ ถ้าเรายังไม่ชัวร์ เราสามารถตรวจคำตอบได้ ตรวจคำตอบยังไง นำ สิบเจ็ด แทนในสมการ แปด x บวก เอ้ย แปด บวก x เท่ากับ ยี่สิบห้า จะได้เท่าไหร่ แปด บวก สิบเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด บวก แปด เท่ากับเท่าไหร่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า สมการเป็นจริงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งในการบวกเนาะ โอเคนะครับ ไปดูกันเลย คราวนี้เรามาทำพร้อมกันบ้าง ทำยังไงนะครับ ผมให้โจทย์ว่า b บวก สามสิบสอง เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด นะครับผม b บวก สามสิบสอง เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด เนาะ ใครจะทำก็ทำนะครับผม สต็อปไว้ก่อน แล้วก็ลองทำดู แล้วมาดูกันว่าคำตอบจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน b บวก สามสิบสอง เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด ก่อนอื่นทำยังไง ก่อนอื่นทำยังไง เราต้องนำ ตัวแปรอยู่กับตัวแปร ตัวเลขอยู่กับตัวเลขนะครับผม โอเค จะได้ว่ายังไง ดึง b ลงมา b เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด สามสิบสอง มันกำลังบวกกับ b อยู่ จากบวกย้ายข้างมาเป็นลบ ลบเท่าไหร่ ลบสามสิบสอง นะครับ โอเค จำสูตรนี้ไว้นะ ลบย้ายข้างเป็นบวก บวกย้ายข้างเป็นลบ คูณย้ายข้างเป็นหาร หารย้ายข้างเป็น คูณ อ้าว หารย้ายข้างเป็นคูณนะครับผม โอเคเนาะ ทำไงต่อล่ะ จับมาลบกันเลย เก้าสิบเอ็ดลบสามสิบสอง ใครหัวไวคิดเอาเลย สองลบหนึ่งไม่ได้ ยืมเก้า เก้าเหลือแปด จากหนึ่งเหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสองเหลือเก้า แปดลบสาม เหลือห้า b เท่ากับห้าสิบเก้า จริงหรือเปล่า เรามาตรวจคำตอบ นำห้าสิบเก้าไปแทนในสมการ b บวกสามสิบสองเท่ากับเก้าสิบเอ็ดนะครับ จะได้ว่า ห้าสิบเก้าบวกสามสิบสองเท่ากับเก้าสิบเอ็ด เก้าบวกสอง สิบเอ็ด ทดหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าสิบเอ็ดเท่ากับเก้าสิบเอ็ด สมการเป็นจริงนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างบวกข้อต่อไปนะครับ ตัวอย่างบวกข้อต่อไปผมให้ว่า ลบสี่สิบเอ็ด บวก y เท่ากับ ยี่สิบสอง อ้าว ตัวเลขมันติดลบอะทำยังไง โอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะ นำตัวเลขอยู่กับตัวเลขตัวแปรอยู่กับตัวแปรนะครับ ดึง y ลงมา ดึง ยี่สิบสอง ลงมานะครับ y นี้ อยู่ตรงนี้แล้ว โอเคเนาะ มันอยู่ตรงนี้แล้ว เราไม่ต้องไปสนใจมัน เราดึงบวก y มาแล้ว มันเหลือ เหลืออะไร ลบสี่สิบเอ็ด จากลบย้ายข้ามไปเป็นบวก กลายเป็นบวกสี่สิบเอ็ด นะครับ กลายเป็นบวกสี่สิบเอ็ด แล้วไงต่อ y เท่ากับ ยี่สิบสอง บวกสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด เนี่ย เอามาบวกกับ ยี่สิบสอง หนึ่งบวกสองได้สาม สี่บวกสองได้หก y เท่ากับหกสิบสาม จริงหรือเปล่า ไปตรวจคำตอบกันนะครับ ใคร จะอาจจะมีใครงงว่า อ้าว มันบวกทำไมไม่ย้ายข้ามไปเป็นลบนะ เพราะว่า y มันเป็นบวก y ใช่ไหม บวก y และไอ้เจ้านี่มันติดลบ เราก็ไม่ต้องไปไอ้นี่มัน เรามาดูตรงนี้ก่อน y มันบวก เราก็ดึง y บวก y มา ตัวบวกหายไหม หาย แล้วมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้นะครับ มันเป็นลบสี่สิบเอ็ด จากลบเลยย้ายข้ามไปเป็นบวกเนาะ เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกัน ตรวจยังไง ถ้าเป็นลบอย่างนี้ เหมือนกันเลย นำหกสิบสาม ไปแทนใน สมการลบสี่สิบเอ็ดบวก y เท่ากับยี่สิบสอง นะครับ โอ้ย เพิ่งกินถั่วเขียวมาถั่วเขียวมันติดคอ ก็เลยเสียงเป็นแบบนี้นะ ขออภัยนิดนึงนะครับ โอเคเนาะ จะได้ ลบสี่สิบเอ็ด บวกหกสิบสามเท่ากับยี่สิบสอง ลบสี่สิบเอ็ดบวกหกสิบสามถ้าหาง่ายๆก็คือเอาหกสิบสามลบสี่สิบเอ็ด สามลบหนึ่งเหลือสอง หกลบสี่เหลือสอง ยี่สิบสองเท่ากับยี่สิบสองสมการเป็นจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการ ลบกันบ้างดีกว่า ตัวอย่างการลบนะ ตัวอย่างการลบข้อนี้ผมให้โจทย์ว่า x ลบสิบเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เจ็ดสิบสาม นะครับ x ลบสิบเท่ากับเจ็ดสิบสาม ทำยังไง ทำเหมือนข้อบวกเลย จากลบย้ายข้ามไปเป็นบวก นำตัวแปรอยู่กับตัวแปรตัวเลขอยู่กับตัวเลข ดึง x ลงมา ดึงเจ็ดสิบสามลงมาทันกันหรือเปล่า โอเคเนาะ จากลบสิบกลายเป็นบวกสิบ x เท่ากับเจ็ดสิบสามบวกสิบ เจ็ดสิบสามบวกสิบเท่ากับแปดสิบสาม ตัวคำตอบเหมือนกันเลย ถ้านำเป็นตัวคำตอบจาก x กลายเป็นแปดสิบสาม แปดสิบสามลบสิบเท่ากับเจ็ดสิบสาม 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 พูดซ้ำทำไม เจ็ดสิบสามเท่ากับเจ็ดสิบสาม สมการเป็นจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างลบข้อต่อไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างลบข้อต่อไป ผมให้โจทย์ว่า ยี่สิบห้าลบ x เท่ากับห้า อ้าว ทำยังไงถ้า ในกรณีการลบ แล้วตัวแปรมันอยู่ตรงนี้ นะครับ ลบ x เรานำลบ x ลงมาด้วยเลย กลายเป็นลบ x เท่ากับ ห้า มันลบอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะครับ ยี่สิบห้า มันไม่ได้ลบกันแล้ว มัน ข้างเลขข้างหน้ามันก็คือบวกยี่สิบห้า จากบวกย้ายข้ามมาเป็นลบยี่สิบห้า นะครับ จากบวกย้ายข้ามมาเป็นลบยี่สิบห้า ห้าลบยี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ ห้าลบยี่สิบห้าลบ x เท่ากับห้าลบยี่สิบห้า ห้าลบยี่สิบห้าเท่ากับลบยี่สิบ จะทำยังไงให้มันได้ x เดียว ก็คือ นำ x ไว้เฉยๆ ลบใส่มา ลบใส่มา ลบชนลบเป็นบวกยี่สิบ x เท่ากับบวกยี่สิบหรือยี่สิบเดียว นะครับ มาตรวจคำตอบกัน ตัวคำตอบนำยี่สิบไปแทนใน x จะได้ ยี่สิบห้า ลบยี่สิบ เท่ากับห้า ยี่สิบห้า ลบยี่สิบ เท่ากับห้า ห้า เท่ากับห้า สมการเป็นจริง นะครับ อันนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนาะ ไม่ใช่เลขสอง ไปไปดูตัวอย่างการคูณกันมั่งดีกว่า การคูณนะครับ มาข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่หกไหม ผมให้โจทย์ว่า สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สามสิบเก้า สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สามสิบเก้า ใครหลายๆคนงงว่าไหนล่ะเครื่องหมายคูณ คูณอยู่ไหน ไหนคูณ สามคูณกับอะไร นี่เหรอเลข อันนี้อาจจะเป็นคูณหรือเปล่า สามคูณกับอะไร ไม่ได้บอก ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นตัวเลขใกล้ชิดกับตัวแปร อย่างนี้ ใกล้ชิดกันเลย แทบจะเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าสังเกตอย่างนี้ได้ แปลว่าตัวแปรตัวนี้มันกำลังคูณกับตัวเลขอยู่ ก็คือ สามคูณ x การคูณทำยังไง จากคูณย้ายข้ามไปเป็นหาร จากคูณจากสามคูณกลายเป็นหารสามนะครับ ตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้ สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม สามสามเก้า x เท่ากับ สิบสาม โอเคไหม ไม่งงเนาะ ไปไปกันต่อเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการหาร ตัวอย่างหารอันแรกผมจะให้ตัว x อยู่ฝั่งบนก่อนนะครับ x ส่วนสี่ ให้ x เป็นตัวเศษก่อนเนาะ x ส่วนสี่เท่ากับ สี่พัน ทำยังไง เรานำสี่ไปคูณได้เลย จากหารย้ายข้ามไปเป็นคูณ คง x ไว้ที่เดิม คง สี่พัน ไว้ที่เดิม จากสี่หารกลายเป็นคูณสี่ เจอโจทย์แบบนี้ทำยังไง ไม่ต้องไปตั้งหารให้เสียเวลา ใส่เท่ากับไป มีศูนย์กี่ตัวใส่ศูนย์เท่านั้น ศูนย์ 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 สี่ สี่ ได้เท่าไหร่ สี่ สี่ สิบหก ใส่ สิบหก ลงไปเลย นี่แหละคำตอบ โอเคเนาะ ไม่ต้องไปตั้งคูณให้เสียเวลา คูณกับสี่ เท่ากับอะไร รึบๆไป ไม่ต้องทำอย่างนี้จบนะครับ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ ถ้าตัวแปรเป็นรูปแบบตัวส่วน สิบ ส่วน x เท่ากับ สองพันห้าร้อย เราจะนำสิบที่กำลังหารอยู่เนี่ยไปคูณเลยได้ไหม No ไม่ได้ครับผม เราต้องย้ายไปทีละขั้นตอน เราต้องย้ายส่วนไปก่อน จะคงสิบไว้ คง สองพันห้าร้อย ไว้ แล้วก็สิบไอจาก x x หารอยู่ใช่ไหมครับ ย้ายข้ามไปเป็นคูณ x ก็จะได้ สิบ เท่ากับ สองพันห้าร้อย x ไม่งงใช่ไหมครับ ต่อไปเนาะ ต่อไป สิบ ส่วน เอ้ย สิบ เท่ากับ สองพันห้าร้อย x สองพันห้าร้อย มันกำลังคูณกับ x อยู่ คูณย้ายข้ามมาเป็นหารจะได้ สิบ ส่วน สองพันห้าร้อย x เอ้ย สิบ ส่วน สองพันห้าร้อย เท่ากับ x หรือ x เท่ากับ สิบ ส่วน สองพันห้าร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ มันก็จะได้เหลือ หนึ่ง ส่วน สองร้อยห้าสิบ หรือ สิบ ส่วน สองร้อยห้าสิบ เอ้ย สองพันห้าร้อย นะครับ โอเคเนาะ ไปไปดูตัวอย่างข้อต่อไป ตัวอย่างข้อต่อไปมันอาจจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นข้อเก้าเนาะ ข้อเก้าผมให้โจทย์ว่า เจ็ด เอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับแปดบวกแปดบวก สอง เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับแปดบวก สอง เอ็กซ์ นะครับ ทำยังไง นำตัวบ่ย <laughs> นำตัวแปรอยู่กับตัวแปร ตัวเลขอยู่กับตัวเลข ทำยังไง คง เจ็ด เอ็กซ์ ไว้ก่อน คงแปดไว้ก่อน ใส่เท่ากับไป สอง มันกำลังลบอยู่ ย้ายข้างมาเป็นบวกสอง สอง เอ็กซ์ มันกำลังบวกอยู่ ย้ายข้างมาเป็นลบ สอง เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ เจ็ด ลบสอง เหลือ ห้า ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ แปดบวกสอง สิบ x เท่ากับ สิบ ส่วนห้า x เท่ากับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ x เท่ากับสอง x เท่ากับสอง ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกัน เขียนไว้ก่อนเผื่อลืม โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาตรวจกัน เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันนะครับผม โอเคเนาะ จะได้ เจ็ด คูณกับ สอง ลบกับสอง เท่ากับ แปดบวก สอง คูณสอง จะได้ สิบสี่ ลบสอง เท่ากับแปดบวกสี่ สิบสี่ ลบสอง เท่ากับสิบสอง แปดบวกสี่ เท่ากับสิบสอง สิบสอง เท่ากับสิบสอง สมการเป็นจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อต่อไปผมให้โจทย์ว่า ข้อนี้มีวิธีทำสองวิธีเนาะ เดี๋ยวผมจะสอนทั้งสองวิธีเลย ทั้งวิธีทางลัด แล้วก็ทางไม่ลัด นะครับ โอ้ย ถั่วเขียวติดคอ สองส่วนห้า คูณกับ x บวกสิบสอง เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ทำยังไง ถ้าเดี๋ยวผมเอาวิธีแรกก่อน วิธีแรกก็คือวิธีทางไม่ลัด ทางไม่ลัดก็คือนำสองมาคูณกับห้า เอ้ย สองเอามาหารกับห้า สองหารห้าทำยังไง สองมันหารห้าอยู่อย่างนี้ใช่ไหม หารไม่ได้ เพราะว่าตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วน ใช่ไหม เราใส่ศูนย์ไปตรงตัวเศษ แล้วก็หารได้เลย ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ไว้ด้านหน้า แล้วทดจุดนะครับ ได้ ศูนย์จุดสี่ นำ ศูนย์จุดสี่ เนี่ย ไปคูณในวงเล็บทั้งหมด ก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ คูณ x ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบสอง ศูนย์จุดสี่ คูณ x ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบสอง นะครับ ศูนย์จุดสี่ คูณ x ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ x บวก ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบสอง ได้มาตั้งมาคูณกัน ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบสอง ผมจะใช้ สิบสอง คูณ สี่ สิบสอง สอง สี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปด เท่ากับ สี่จุดแปด ศูนย์จุดสี่ บวก สี่จุดแปด เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ นำตัวเลขอยู่กับตัวเลขตัวแปรอยู่กับตัวแปรคง ศูนย์จุดสี่ x ไว้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ มันบวกอยู่ย้ายข้ามไปเป็นลบ สี่จุดแปด นะครับ คอแห้ง เดี๋ยวเขียนสวยๆก่อน <laughs> เดี๋ยวอ่านไม่ออก โอเค สี่ร้อยแปดสิบ ลบ สี่จุดแปด ทำยังไง สี่ร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบแปด ไปเลย เดี๋ยวค่อยไปจ่ายจุดทีเดียว อันนี้กลายเป็น สิบ อันนี้กลายกลายเป็น เจ็ด สิบ ลบ แปด เหลือ สอง เจ็ด ลบ สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือ สาม อันนี้ได้ สี่ สี่ สี่สิบสาม เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง ขออภัยครับท่านผู้ชม เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาวิธีนี้ดีกว่า วิธีนั้นผิดนะ สี่ สี่ร้อยแปดสิบ จริงๆมันมีจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม โอเค เราใส่จุดศูนย์ศูนย์ไป แล้วก็ สี่ อันนี้มันก็มีจุดแปดศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ อันนี้กลายเป็นสิบ อันนี้เหลือ เก้า โอเค ไม่งงละ เก้า อันนี้ อันนี้มันตัดไม่ได้ไง ตอนแรกมันต้องยืมอันนี้มาก่อน อันนี้เหลือเจ็ด โอเค ไม่งงแล้วนะ สิบลบแปดเหลือสอง เก้าลบสี่ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ได้ห้า เจ็ด ดึงเจ็ด สี่ ดึงสี่ โอเค เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองศูนย์ สี่เจ็ดห้าจุดสองศูนย์ โอเคเนาะ โอเค ก็ ศูนย์จุดสี่ x เท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้าจุดสองศูนย์ เอ้ย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองศูนย์ ย้าย ศูนย์จุดสี่ มาหาร เห็นไหม มันยาก มันยาก ดูสิ เราต้องใช้วิธีลัดดีกว่า จะได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองศูนย์ หารด้วย ศูนย์จุดสี่ นะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายไปเป็นอย่างนั้นนะครับ มันเขียนไม่พอ แล้วผมขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อทุ่นเวลาเนาะ ถ้าหารก็หารได้ ตัด ศูนย์จุดสี่ ไปก่อน ตัด ศูนย์จุดสี่ ไปก่อน แล้วก็หารเป็น สี่ เนาะ แล้วค่อยใส่จุดนะครับ ก็จะได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสอง หารด้วย ศูนย์จุดสี่ จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด x เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ จำไว้ x เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีลัดกัน วิธีลัดของผมก็คือการ ย้ายไอเนี่ย ย้ายไอเนี่ย <laughs> ย้ายอะไร โอเค มาดูกัน เราคง x บวก สิบสอง ไว้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ จาก สองส่วนห้า ย้ายไปเป็น เอ่อ คูณกับ ห้าส่วนสอง นะครับ คูณกับ ห้าส่วนสอง เนาะ แล้วก็ ตัดทอนได้เลย สอง หนึ่ง สอง สอง ยี่สิบสี่ เป็น สี่สิบแปด ก็จะเหลือ x บวก สิบสอง เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ คูณห้า สองร้อยสี่สิบ คูณห้า แป๊บหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ยี่สิบสี่ คูณห้า เท่ากับเท่าไหร่ ห้า สี่ ยี่สิบ ทดสอง ห้า สอง สิบ เป็น สิบสอง พันสอง พันสอง มาหนึ่งพันสอง เท่ากับ x บวก สิบสอง x เดียวเท่ากับ พันสอง ลบ สิบสอง พันสอง ลบ สิบสอง เหลือ หนึ่งหนึ่งแปดแปด ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน ผมขี้เกียจคิด พันสอง ลบ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งหนึ่งแปดแปด เท่ากันไหมครับ เท่ากันเนาะ อืม นี่แหละวิธีลัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ยาวมากคลิปนี้ ยาวไปได้ความรู้เยอะๆ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ข้อนี้ผมให้ สองส่วนสิบ x บวก สามส่วนห้า x เท่ากับ สิบสอง ลบ x นะครับ เยอะๆหน่อย ก่อนอื่นทำยังไง เราต้องให้ตัวส่วนหายไปก่อน เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวส่วนหายไป ผมจะใช้วิธีการคอรนอ คอรนอทำยังไงตัว L นะ จำได้หรือเปล่า อย่างนี้ นำ สิบ กับ ห้า มาตั้งหาร จำได้ไหม สิบ กับ ห้า ตั้งหารได้เท่าไหร่ ได้ ใช้แม่ห้าหาร ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ คอรนอของข้อนี้คือ สิบ คือนำ สิบ ขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกานะครับ จะได้ไม่งง อันนี้เครื่องหมายบวกเนาะ อันนี้ลบ และนำมาคูณสิบ บนตัวเศษ ทั้งสองข้างของสมการทุกตัว โอเคนะ แล้วเราก็จะตัดทอนเลย เราจะมาตัดทอน ใช้ปากกาดำแล้วกัน อืม สิบ หนึ่ง สิบ สิบ หนึ่ง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ตัวส่วนหายยังหายแล้วนะครับ มันก็จะเหลือ หนึ่งคูณสองได้ สอง x นี่ไง สอง x นะครับ ตัวเดียวกัน บวกกับ สองคูณสามได้ หก x สิบ คูณสิบสอง สิบคูณสิบสอง สิบคูณสิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ใส่ศูนย์ไป ลบกับ สิบ x ทำยังไงต่อ เอ้ย ลืมเท่ากับขออภัยครับ ทำยังไงต่อ นำตัวแปรอยู่กับตัวแปร ตัวเลขอยู่กับตัวเลข สอง x บวก หก x สอง x บวก หก x อันนี้ สิบ x มันลบอยู่กลายเป็นบวก สิบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ บวก หก เท่ากับ สิบหก สิบหก บวก สอง เท่ากับ สิบแปด กลายเป็น สิบแปด x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทำไงต่อครับ ก็ นำมาตั้งก็จะได้ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สิบแปด ตัดได้ไหม ตัดได้ ใช้แม่อะไรแม่สอง เอ่อ ใช้แม่อะไรดี ใช้แม่สามดีกว่า สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด ตัดได้อีกไหม อันนี้มันเหลือ สี่สิบ ส่วนหก ตัดได้อีกใช้แม่สอง สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สอง สี่ ก็เหลือ ยี่สิบ ส่วนสาม คำตอบของข้อนี้คือ ยี่สิบ ส่วนสาม นะครับ ไม่งงกันเนาะ งงก็ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายกันเลย เอ้ย เหนื่อย ข้อสุดท้ายผมให้โจทย์ว่า แปด คูณกับ x บวก สิบ เท่ากับ x คูณ เอ้ย x ลบ สิบห้า ทำยังไง เราต้องนำ แปด ไปคูณในวงเล็บนะครับผม จะได้ แปด x บวก แปดสิบ นี่นะครับผม นำ แปด ไปคูณกับ x นำ แปด ไปคูณกับ สิบ เนาะ โอเค แปด x บวก แปดสิบ เท่ากับ x ลบ สิบห้า นำตัวเลขกับตัวเลขตัวแปรอยู่กับตัวแปร เดี๋ยวผมขอเก็บตัวเลขไว้ก่อน นะครับผม แปด x กับ x เก็บไว้ก่อนเลย คง แปด x ไว้ x มันบวกอยู่ย้ายเข้ามาเป็นลบ x อันนี้คง ลบ สิบห้า ไว้ จะเหลือ บวก แปดสิบ จากบวก แปดสิบ กลายเป็น ลบ แปดสิบ นะครับผม ผมว่า สลับข้างง่ายกว่า แป๊บหนึ่ง เอาใหม่นะ เอาฝั่งนี้ง่ายกว่า คง แปดสิบ ไว้ คง แปดสิบ ไว้ อันนี้คง x ไว้ โอเคเนาะ คงแปดสิบไว้ จากลบสิบห้าย้ายมาเป็นบวกสิบห้า เออ ง่ายกว่าเนาะ จากลบ จากบวก แปด x กลายเป็นลบ แปด x ไอ้หยา โอเค ไม่เป็นไร ฝั่งนั้นน่ะง่ายกว่า ถูกแล้ว แปดสิบบวกสิบห้าได้ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า เท่ากับ หนึ่ง x บวก หนึ่ง หนึ่งลบแปด หนึ่งลบแปด ได้ลบเจ็ด ลบ เจ็ด x นะครับ ลบ เจ็ด x ทำไงต่อ ทำให้เหลือ x เดียว นำลบเจ็ด ขอย้ายข้างนะ นำลบเจ็ดไปจากคูณย้ายไปหาร เก้าสิบห้า ส่วนด้วยลบเจ็ด x ไอ้ลบหายไปแล้วนะครับผม ขอใช้เครื่องคิดเลขเหมือนเดิมนะครับ จริงๆมันก็หารได้แหละแต่ <laughs> ขี้เกียจคลิปมัน ยี่สิบหก นาทีแล้ว โอ้ my god เก้าสิบห้า หาร ลบเจ็ด ฝั่งนี้ได้ไหม เก้าสิบห้า หาร ลบเจ็ด เออ เท่ากัน คำตอบของมันก็คือ ถ้าเขียนแบบรูปแบบสั้น โอ้ ตอบอย่างนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาแล้ว ตอบอย่างนี้ไปเลย นี่คือคำตอบนะครับผม หรือถ้าจะหา อันนี้คือตอบเป็นจำนวนเศษเกินนะ ถ้าทำเป็นจำนวนคละทำยังไงจำได้หรือเปล่า ก็คือนำเจ็ดไปหารกับ เก้าสิบห้า เดี๋ยวค่อยมาใส่ติดลบทีเดียว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เหลือ สอง กับ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษสาม เอ้ย เหลือเศษสี่ ก็จะได้ x เท่ากับ สิบ ลบสิบสาม เศษ สี่ ส่วนลบเจ็ด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม See you again next time bye bye เข้าใจไม่เข้าใจก็เม้นบอกมาได้นะครับ งงสงสัยข้อไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้จะตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เดี๋ยวผมขอไปกินถั่วเขียวต่อ บ๊ายบาย